ยอมเป็นข้าวมันไก่ เธอ กินฉันให้อร่อย ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ ฟรี ให้ด้วยความเต็มใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีกเช่นเคยกับ Bang Say นะฮะวันนี้ Bang Say จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรับประทานอาหารข้าวมันไก่ ซึ่งเป็นข้าวมันไก่ที่ Bang Say เนี่ยทำขึ้นมาเองนะครับสไตล์ Bang Say ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูวิธีการทำข้าวมันไก่สไตล์ Bang Say ท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์ subscribe เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Bang Say นะครับ
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ไกลแค่ไหนจะเดินเดินไปไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel Bang Say
ผักนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ราคาก็ถูกๆนะครับ ก็มีต้นหอมนะครับแล้วก็ส่วนผักก็จะมีแตงกวา มีกะหล่ำปลีมี ผักชีนะฮะแล้วก็มะนาวมีพริกแล้วก็มี มีขิงนะฮะ หอมนะฮะแล้วก็มีในส่วนของกระเทียมด้วยนะครับ แล้วก็นี่สิ่งที่เราจะไป ต้มกับข้าวนะครับผมก็ได้หั่น ขิงนะฮะเนี่ยเป็นแผ่นๆ เตรียมไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มี ในส่วนของหอมแดงด้วยนะครับซึ่งนี้เนี่ยเราก็จะเอาไป ลงใน หม้อนะฮะลงในหม้อเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยไปดูว่าวิธีการ ทำข้าวมันไก่นะครับกินง่ายๆราคาถูกๆกินได้ทั้งบ้านนะครับราคาไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับเราไปดูนะครับว่าเป็นกินยังไง นี่ก็ส่วนที่เป็นข้าวสารนะฮะที่เราจะต้มนะฮะซึ่งหม้อของผมเนี่ยเป็นหม้อเล็กนิดเดียวนะฮะข้าวสารเนี่ยผมก็จะไปซาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เราตั้งไว้ให้มันแห้งนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเพราะว่าอีกสักครู่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาลงในกระทะนะฮะเพื่อไปจะไปผัด ด้วยกันนะฮะก่อนที่เราจะเอามาใส่หม้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะเนี่ย ก็ไปซาวให้เรียบร้อยส่วนสีแดงๆก็จะเป็นข้าวกล้องนะครับผมผสมกับข้าวมะลินะ ผสมกับข้าวมะลินี่คือในส่วนของข้าวนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือน้ำสต๊อกไก่นะครับ ซึ่งน้ำสต๊อกไก่เนี่ยอีกสักครู่ก็เราก็จะเอาไป ต้มนะครับกับ กับข้าวนะฮะ ซึ่งผมใช้ อกไก่แล้วก็ น่องไก่นะฮะ ส่วนผักที่จะเอาความหวานออกมาในน้ำสต๊อกไก่ก็มีในส่วนของ หอมใหญ่ แล้วก็กะหล่ำปลีนะฮะแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะฮะซึ่งผักเหล่านี้เนี่ยมันจะมีรสหวานนะครับเราก็สามารถที่จะมาให้น้ำสต๊อกไก่ของเราเนี่ย ได้ เขาเรียกว่าหวานนะฮะมีรสหวานโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องปรุงแบบก้อนนะฮะ นะครับนี่ ท่านผู้ชมครับสำหรับกระเทียมกับหอมเนี่ยผมจะใช้วิธีการ โขลกให้มันค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งนะฮะใครมี ส่วนใครที่มีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นนะฮะ เนี่ย มันเวลาเราเอาไป เจียวเนี่ยมันจะได้ มีกลิ่นออกมาแล้วก็หอมๆนะฮะ แล้วก็เวลาอยู่ใน ข้าวเนี่ยมันก็จะได้แบบ ไม่เห็น พวกกระเทียมนี้ออกมา ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ กระเทียมกับหอมเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดไปนิดหนึ่งแล้วนะครับก็เตรียมพร้อมที่จะลงกระทะได้เลยนะฮะเนี่ย ท่านผู้ชมครับเราตั้งกระทะให้ไฟ ร้อนๆนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไป เพื่อที่จะเจียวนะฮะ ก็ไม่ต้องเยอะนะฮะไม่ต้องเยอะ พอไฟในกระทะมันร้อนแล้วนะครับเราก็จะเอา เขาเรียกว่า กระเทียมหัวหอมหอมแดงนะฮะแล้วก็ขิงที่เราได้หั่นเมื่อสักครู่เนี่ยใส่ลงไปในนี้เลยนะครับนี่เสียงดังเลย เราก็จะทำการเจียวนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ย เจียวไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเกรียมเกรียมนิดนึงนะฮะ เบาไฟนิดนึงครับ อ่า กระทะเนี่ยผมใช้ใบใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า ผมจะ ลงข้าวในนี้ด้วยนะครับนี่คือ เขาเรียกว่าเคล็ดลับสูตรพิเศษของ Bang Say เลยนะครับ น้ำตาลนะฮะ นี่ข้าวนะครับ อ่ะเราเอาข้าวของเราลงไป คลุกนะครับ
ให้มันเข้ากันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็อีกสักครู่เนี่ยเราก็เอาไปใส่ในหม้อที่เราจะ หุงข้าวนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือข้าวที่เรา ได้ ไป คลุกนะครับใน กระทะเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มาใส่ในหม้อ เพื่อที่จะ ไปหุง ได้เลยนะครับกับอีกสักครู่นะครับเราก็จะ นำ ไก่แล้วก็น้ำสต๊อกไก่นี้ใส่เข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเอาน้ำสต๊อกไก่เนี่ย ลงไปในหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรารอให้มันเดือดแล้วก็ข้าวสุกก็สามารถที่จะตักมากินได้ทันทีเลยนะครับเห็นไหม ครับ เราก็จะตักกินได้ทันทีเลยนะครับเห็นไหมครับว่า ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียวก็สามารถที่จะ ทำกินเองที่บ้านได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูในส่วนของเครื่องปรุงนะฮะตอนนี้ผมก็ได้นำ เครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยมาใส่รวมในเป็นที่เดียวกันนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยกลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็หอมมากนะครับ น้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ นี่รับประทานกับข้าวมันไก่นะฮะสูตร Bang Say ได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับน้ำจิ้มเนี่ยบางคนถ้าเกิดอยากจะ ปั่นก็ใช้วิธีการปั่นก็ได้นะครับหรือใช้วิธีการสับ ให้มันละเอียดอย่างที่ผมทำก็ได้นะฮะแล้วก็มารวมกันของผมเนี่ย ทำง่ายๆนะฮะเครื่องปั่นไม่มีนะ เครื่องปั่นนี่เสียผมก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะทำแบบไม่ต้องปั่นนะฮะแล้วก็เอามาผสมรวมกันเพื่อที่จะกินกับข้าวนะครับอร่อยครับ อืม อร่อยมากเลยนะครับ ข้าวมันไก่แบบสไตล์ Bang Say นะฮะกินได้นะฮะอร่อย เราจะไม่เน้นน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเรากินเพื่อสุขภาพ น้ำจิ้มก็จะออกรสหวานๆเปรี้ยวๆนะฮะ อื้อหือ